บางท่านส่งพระมาบอกของผมไม่แท้หรอ บางทีของท่านแท้นะฮะ แต่บางทีผมอาจจะไม่ได้รับนะครับ โอ้โห สองแสนนะฮะ นี่นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมไม่ได้ติดต่อกลับนะครับ อืม อันนี้แท้ พระปิดตายันลุงเล็กองค์นี้แท้ เดี๋ยวลองโทรเลยนะฮะ เขาทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะครับ เราเราไม่เราไม่เปิดหาก่อนนะ เราค่อยโทรไม่ต้องนะเร็วๆนะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมอยู่ร้านเนอะเดี๋ยวถอดหน้ากากก่อน วันนี้นะครับผมจะมาดูว่าหนึ่งวันของผมเนี่ยจะมีใครส่งรูปพระอะไรมาบ้างนะครับ แล้วผมสนใจหรือเปล่านะฮะ จะดูไปนะฮะไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับ มีคำถามนะครับ สอบถามมาเยอะมากว่าทำไมคุณเอ็มถึงไม่ตอบไลน์นะครับอ่ะถ้าสังเกตดีๆนะฮะวันหนึ่งเนี่ยมีคนส่งไลน์มาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมเองนะฮะถ้าผมตอบหมดทุกไลน์นะฮะผมจะไม่มีเวลาดูไลน์อื่นๆนะครับ กลายเป็นว่านะครับ รูปที่ส่งมาที่เหลือนะฮะยังไม่ได้ดูแน่นอนนะครับ เพราะวันหนึ่งผมจะต้องเคลียร์ทิ้งหมดนะฮะ อันนี้เป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ แต่องค์นี้ยังไม่แท้นะฮะ พระเขาจะบวมๆเห็นไหมฮะบวมๆแล้วก็พระเขาจะดูตื้นๆนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมจะเปิดผ่านออกไปเลยนะฮะ อย่างที่แจ้งไปเนาะ อันนี้เป็นจัมโบ้สองนะฮะ ซึ่งองค์นี้เก๊แน่นอนนะ พระเขาบวมมากๆเห็นไหมฮะ บวมๆดูตื้นๆนะฮะ อย่างนี้คือเก๊เลยนะครับ ก็จะไม่ได้แจ้งกลับนะฮะ อันนี้จัมโบ้หนึ่ง อันนี้ก็เก๊นะฮะ อันนี้ยังไม่แท้นะฮะ อันนี้จัมโบ้สองนะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็คือพระยังไม่แท้นะครับ เห็นไหมฮะ พระเขาจะบวมๆ ผมก็จะเปิดผ่านเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปดนะครับ ก็จะมาวางคู่อย่างนี้นะฮะ ซึ่งบอกเลยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อแข็งๆแบบนี้นะฮะ ไม่แท้แน่นอนนะฮะ เนื้อเขาแข็งกระด้างไหม ถ้าอย่างนี้คือเนื้อยังแข็งอยู่นะครับ อย่างนี้คือยังไม่แท้นะ เห็นไหมฮะ ก็จะไม่ได้ตอบกลับนะฮะ นี่ตั้งแต่เปิดมานะครับ ยังไม่เจอพระแท้เลยนะฮะ องค์นี้เป็นพระผงกรรมฐานนะฮะ องค์นี้ถ้าแท้เนี่ยราคาองค์หนึ่งหมื่นกว่าถึงสองหมื่นนะฮะ องค์นี้ยังไม่แท้นะ พระเขาบวมๆเห็นไหมฮะ ด้วยความที่ผมเนี่ยเห็นพระเยอะ เห็นจนกะพระถูกว่าในรูปเนี่ยขนาดพระอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้ามันบวมฟอนต์ตัวหนังสือความคมชัดนะฮะ ทำให้ผมเนี่ยกะเกณฑ์ถูกนะครับ ถ้าแบบเนี้ยคือยังไม่แท้นะฮะ เห็นไหมครับว่าเห็นทุกวัน พอดูทุกวันเนี่ยมันชินตา พอชินตาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราสามารถรู้เลยว่าสเกล องค์พระเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันไม่แท้นะ อ่ะอย่างศิวลีองค์นี้นะครับ พระเขาบวมเห็นไหมฮะ สเกลก็ไม่ได้ บวมตื้น เนื้อปิ้นข้างๆจะดูหนาๆใหญ่ๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อปิ้นดูเบอร์เบอร์หนาๆใหญ่ๆนะครับ และตัวหนังสือเนี่ยไม่มีความคมชัดนะครับ แบบนี้คือพระเก๊นะฮะ องค์นี้เป็นปลดหนี้องค์นี้ยังไม่แท้นะครับเนื้อเขาจะแปลกๆนิดนึงเห็นไหมฮะยันก็จะดูบวมๆตื้นๆนะฮะ แล้ววันนี้ผมมาเจอแท้ไหมเนี่ย
นี่ก็ยังไม่เจอพระแท้เลย
ยังไม่เจอ
กลายเป็นหาพระแท้ในไลน์พี่เอ็มไปแล้วตอนนี้
โอ้โหจริงๆหายากนะ พี่เปิดทั้งวันเนี่ยบางทีพี่เจอ ไม่กี่องค์อะแล้วพอโทรไปบางทีเจ้าของอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เหนื่อยจริงๆครับเหนื่อยจริงๆครับ นี่นะครับอย่างเจ้านี้เขาก็ส่งรูปพระมานะฮะแล้วก็บอกว่าราคาให้เท่าไหร่ช่วยตีราคาหน่อยผมรอคำตอบอยู่นะครับคือถ้าเป็นเคสเนี่ยผมไม่ได้ติดต่อกลับจริงๆนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าส่งมาเป็นถาดแบบนี้นะครับยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะอย่างนี้ก็จะไม่ได้ติดต่อกลับเนอะก็จะผ่านเลยบางท่านส่งพระมาบอกของผมไม่แท้หรอบางทีของท่านแท้นะฮะแต่บางทีผมอาจจะไม่ได้รับนะครับก็เลยจะไม่ได้ตอบกลับนะฮะ อย่างนี้เป็นพระบูชาก็ไม่ได้รับนะฮะ อืมอันนี้แท้นะครับพระปิดตายันลงเล็กองค์นี้แท้แล้วเขามีบัตรรับรองมาด้วยนะฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยผมสนใจนะผมอาจจะบอกว่าสะดวกนำพระมาดูที่ร้านไหมครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะให้ที่อยู่นะฮะหรือว่าให้ location ไปนะครับแล้วเราก็ทำการนัดดูพระกันนะฮะถ้าอย่างนี้คือโอเคนะครับผมก็จะให้ location ไปนะฮะแล้วก็จะดูท่านอื่นต่อไปนะครับ อ่าองค์นี้นะครับเป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่แท้นะ พระเนี่ยสังเกตดีๆนะครับมีใบประกาศมาด้วยนะฮะเห็นไหมฮะใบประกาศที่หนึ่งแต่ไม่รู้ว่าใบประกาศของที่ไหนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยส่วนมากผมจะดูพระเป็นหลักนะผมก็จะไม่ดูใบเนาะ อ่ะเจอแล้วเจอแล้วอันนี้แท้อันนี้รูปเหมือนใบโพหลังยันนะนะฮะองค์นี้แท้นะครับสังเกตได้ความคมชัดนะฮะมีเนื้อปิ้นบางๆคมๆด้านหน้าพระกดพิมพ์ชัดร่องใบโพคมลึกนะฮะแบบนี้แท้นะฮะ อันนี้ดูง่ายเลยนะครับอ่ะผมดูเพิ่มเติมก่อนอันนี้เป็นก้นนะฮะพระแท้รุ่นนี้เราจะเห็นเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับมันจะอยู่ตรงบริเวณตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงฐานนะตรงโต๊ะฐานนะ แล้วก็จะมีร่องรอยเหมือนเป็นรอยจับรอยนิ้วมือตรงขอบนะฮะอันนี้แท้นะฮะเดี๋ยวผมดูว่าเขาทิ้งเบอร์ไว้หรือเปล่า โอ้ไม่ได้ทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าของพระทิ้งเบอร์ไว้แล้วกันนะฮะขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ นี่เห็นไหมฮะถ้าแท้ปุ๊บเนี่ยผมจะขอเบอร์ติดต่อไว้เลยนะฮะแล้วก็จะเก็บไว้เป็นข้อมูลว่า องค์นี้นะครับแท็กเป็น พระแท้อ่าแท็กเป็นพระแท้นะเห็นไหมฮะแท็กว่าพระแท้แล้วก็รอเขาทิ้งเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวผมก็จะมาดูอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะครับว่าวันนี้นะครับแท็กที่ผมตั้งไว้ว่าเป็นพระแท้เนี่ยจะมีกี่คนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกว่าจะหาพระแท้ได้เนี่ยนานมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเจอปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ให้ผ่านมือนะฮะ กนกข้างแท้นะ อ่าเดี๋ยวผมให้เขาติดต่อกับโอ้โห สองแสนนะฮะนี่นะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมไม่ได้ติดต่อกลับนะครับบางครั้งนะครับ FC ส่งพระมาให้ดูนะครับอย่างเงี้ยกนกข้างราคา สองแสนนะผมจะดูว่าโอ้โหราคาค่อนข้างสูงมากๆกับสภาพพระนะฮะอาจจะไม่ได้ติดต่อกลับไปนะฮะ นี่องค์นี้มีโอกาสแท้นี่มหาเสน่ห์มีโอกาสแท้เดี๋ยวต้องลองติดต่อกลับนะซึ่งเจ้าของพระเขาไม่ได้ทิ้งเบอร์ไว้นะครับผมก็จะบอกว่าขอเบอร์ติดต่อด้วยครับแล้วก็จะติดแท็กว่าเป็นเป็นพระแท้ไว้นะฮะ อ่านี่นะฮะ อันนี้เป็นยันตรงเล็กนะครับส่งมาสององค์นะครับนี่ เดี๋ยวลองโทรเลยนะฮะเขาทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับอ่าเห็นส่งรูปพระมาด้วยครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเป็นพระปิดตายันตรงเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้โทษนะครับอันนี้ตีราคาไว้องค์เท่าไหร่ครับ
เออประมาณ สองหมื่นค่ะ
สองหมื่นใช่ไหมไม่สะดวกเดินทางมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาส่งไปรษณีย์มาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่าโอเคนะครับเจ้านี้เนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดนะฮะและเขาไม่สะดวกเดินทางมาเดี๋ยวผมจะเอาที่อยู่ให้เขานะครับแล้วให้เขาส่งไปรษณีย์มานะฮะ ถ้าถามผมนะครับว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่พระที่ส่งมาเนี่ยจะมีโอกาสแท้นะครับถ้าเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีพระแท้ ศูนย์จุด ห้า เก๊เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแท้แค่ ศูนย์จุดห้า นะฮะ ถือว่าน้อยมากๆนะครับปัจจุบันเนี่ยพระเก๊เยอะจริงๆนะฮะพระแท้น้อยมากๆนะครับ
พี่เอ็มครับมีลูกค้ามาครับ
ครับอ๋อโอเคนะครับ หนึ่งวันนะครับในการที่ดูไลน์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะดูเป็นช่วงนะครับช่วงตอนเช้าตื่นมาช่วงบ่ายและตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเช่าพระก่อนนะกันเพราะว่าวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเนอะก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับพี่